นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ ยี่สิบสี่ ผมหวง คำกล่าวของคาชานั้นทำให้เม็ดทรายถึงกับหยุดคิด คำว่าหลายพ่อหลายแม่ มันทำให้เธอนึกถึงลูกชาย สำหรับเธอแล้วอาจไม่มีคนใหม่หรอก เพราะเธอรักลูกชาย ไอยรามาก่อนเสมอ แต่สำหรับคาชาไม่แน่ เขายังหนุ่ม หล่อ รวย ถ้าหากเธอไม่เอาเขา สักวันเขาก็ต้องมีครอบครัวใหม่ แล้วไอยราที่ทั้งติดและหลงเขาล่ะ นี่ขนาดรู้จักกันไม่ถึงเดือน ลูกชายเธอยังติดเขามากขนาดนี้ แล้วถ้ารู้จักกันนานขึ้น ไอยราอาจจะมี โลกอีกใบก็คือคาชาก็เป็นไปได้ เม็ดทรายนึกถึงหน้าลูก เมื่อตอนที่เขาอาจจะถามว่า พ่อไปไหนครับแม่จ๋า พ่อแต่งงานแล้วพ่อจะรักผมเหมือนเดิมไหม พ่อมีลูกใหม่แล้ว พ่อจะยังรักผมหรือเปล่า เม็ดทรายคิดไปถึงอนาคต ในสักวันคาชาเองก็ต้องมีครอบครัวอีก แล้วไอยราก็ต้องโศกเศร้าเสียใจ เพราะบิดาไม่สามารถให้เวลาได้เหมือนเดิม ลองอีกสักครั้ง มันจะดีหรือเปล่านะ ความรักมันจางหายไปหมดแล้ว เพราะเวลาที่ผ่านมานั้น เม็ดทรายทุ่มทั้งชีวิตให้กับลูกชาย ส่วนคาชาเลิกรากันไปแล้ว เธอตัดใจไม่คิดถึง ไหนจะโดนเขาไม่สนใจอีก ทุกอย่างมันลืมได้ง่ายขึ้น เพราะคำว่า เจ็บปวด ดังนั้น ความรักที่มีให้คาชาจึงไม่เหลือ มันแห้งผาก เธอไม่สนใจใยดีเขาอีก ทว่าคาชาเองก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ถ้าเกิดเธอจะลองทำดูเพื่อลูก ลองปล่อยให้เขาจีบ ลองให้เขาทำเหมือนที่ปากว่าไว้ล่ะ ถ้าเธอกลับไปมีใจกับเขา เราก็ค่อยไปกันต่อ แต่ถ้าดูทรงแล้วไม่น่ารอด ก็แค่ถอยออกมาไม่ใช่หรอ ฉันขอไปอุ่นอาหารก่อนก็แล้วกัน เม็ดทรายกลับมาสู่โลกปัจจุบันอีกครั้ง เธอหมุนตัวแล้วเข้าไปในห้อง สรุปให้ผมจีบใช่ไหม
พ่อครับ ผมว่าแม่จ๋าอนุญาตแล้วนะ
ลูกเป็นคนที่มองทุกอย่าง ช้างมองพ่อที มองแม่ที ขนาดมีลูกแล้ว ยังต้องมานั่งจีบกันใหม่อีกงั้นหรอ เฮ้ย ผู้ใหญ่เข้าใจยากจริงๆเลยนะ ช้างว่างั้นหรอครับ คาชาหันมาถามลูก แต่คงดีใจมากไปหน่อย คล้ายแผลจะฉีก เขาย่นหน้าด้วยความเจ็บ
ผมว่าใช่ พ่อน่ะต้องทำให้แม่จ๋ารักให้ได้นะ ห้ามบังคับแม่ผม ถ้าแม่ผมบอกว่าห้าม ต้องห้ามทุกอย่าง เข้าใจหรือเปล่าครับ คุณลุงคาชา
เข้าใจแล้วครับ ไอ้ลูกชายไอยรา เช้าวันนั้นเม็ดทรายเอาแต่เงียบ เธอต้องใช้สมาธิให้มาก การตั้งสติแล้วคิดจะต้องไม่มีอะไรมารบกวนทางนั้น เพราะลูกเล่นกันที่ห้องรับแขก ส่วนเธอมานอนคิดถึงอนาคตในห้องพัก พอบ่ายแก่ๆ เม็ดทรายออกมาจากห้อง ตั้งใจจะไปหาดานาย เขาโทรมาว่าฟื้นแล้ว พอออกมาก็เห็นว่าคชากำลังตบก้นลูกอยู่ ไอยราหลับสนิท เขารีบลุกขึ้นมาหา ใบหน้าของอีกฝ่ายเริ่มบวมคล้ำ จะไปไหน ผมไม่ให้ไปนะ คชารู้ว่าเธอจะไปโรงพยาบาล ฉันต้องไปดูคุณดนัยค่ะ เขาช่วยฉันไว้มาก ช่วยเรื่องกันผมออกจากชีวิตเนี่ยนะ คชาเริ่มกล่าวเสียงดังขึ้น เขาไม่พอใจ เขาห่วงเมียนี่ แต่เมียไม่ห่วงเขา แถมเมียยังไม่รักเขาอีก เชอะ อย่าพูดเสียงดังสิคะ เดี๋ยวลูกก็ตื่นหรอก เม็ดทรายกระซิบ ก่อนจะเดินหลีกทาง หากแต่คชากลับขวาง เธอเลยสั่งเขาว่า ตามฉันมาคุยในห้องหน่อยค่ะ เธอเดินนำไปในห้องนอน คชาเดินตามมาอย่างว่าง่าย ฉันตกลงค่ะ เรื่องให้ผมจีบใช่ไหมล่ะ คชาดีใจจนเนื้อเต้น ใบหน้าบวมยิ้มกว้าง จากนั้นเขาก็นั่งคุกเข่าต่อหน้าของหญิงสาว เขาจับมือเธอเอาไว้ เธอกำลังกลัว เม็ดทรายจึงได้ถอยหนี เขาว่าคชาฉุดรั้งเอาไว้ก่อน ทรายครับ ที่รัก ขอบคุณมาก ผมรู้ว่าตอนนั้นผมแย่ ผมรักคุณ แต่แค่ยังไม่พร้อมสำหรับการมีครอบครัว ไหนจะเรื่องที่บ้านผมอีก แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะ ไม่สิ ตั้งแต่คุณออกมาจากชีวิต ผมก็เหมือนคนไม่มีหัวใจ ผมรู้นะ ผมตัดสินใจผิดพลาด แต่ตอนนี้ผมจะไม่พลาดอีก ผมอาจจะเคยมั่นกับคนอื่นมา แต่นั่นเพราะทำเพื่อครอบครัวขอร้อง และอาจจะเป็นเพราะ ผมคิดว่าถ้ามีใครคนใหม่ผมจะลืมคุณได้ แต่ไม่เลย ผมไม่เคยลืมคุณ ผมเมินเฉย ผมเย็นชากับผู้หญิงคนอื่น ความเสน่หาที่ผมมีต่อคนอื่นบนโลกในเชิงชู้สาว มันหายไปทั้งหมด มันเป็นเพราะคุณนะ เพราะผมรักคุณ จิตใจผมมันฝักใฝ่แค่คุณเท่านั้น ดังนั้นร่างกายของผมต้องการแค่คุณ เชื่อผมเถอะนะทราย ผมจะไม่มีวันเป็นผู้ชายโง่ที่ทิ้งหัวใจตัวเองอีกแล้ว ผมจะทำทุกอย่างให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน ผมจะทำให้คุณรักผมอีกครั้งให้ได้ เขาแหงนมองหน้าเธอ คชาพร้อมแล้วจะเทิดทูนเธอไว้เหนือหัว เขาไม่แน่ใจหรอกว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่สำหรับเขาแล้ว เม็ดทรายคือความสุขของเขา เป็นผู้หญิงที่เขามั่นใจว่าอยากใช้ชีวิตที่เหลือบนโลกนี้ต่อไปด้วย ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ
แต่ฉันมีข้อแม้นะคะ
ว่ามาสิ
ถ้าเราพยายามแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ฉันอยากให้เราเป็นแค่เพื่อนกัน เป็นแค่พ่อแม่ของลูก ฉันไม่อยากให้เราบาดหมางหรือพยาบาทต่อกัน
ได้นะ เราต้องรักกันได้แน่นอน
เม็ดทรายเห็นความมาดมั่นในดวงตาเขา ก่อนจะกล่าวต่อ แล้วก็ คุณจะต้องไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของฉันมากไปนัก เช่น การไปเยี่ยมเพื่อนของฉัน
แต่ดนัยไม่ได้คิดกับทรายแค่เพื่อนนี่
คชาท้วงออกมาเสียงดัง อีกข้อห้ามก็คือ ห้ามหึงหวงฉัน บางครั้งคุณทำให้ฉันกลัว
ก็ผมรักคุณนี่ รักคุณคนเดียว ไม่ให้ผมหวงเมีย เราจะให้หวงใครล่ะ ก็ถ้าไม่อยากให้ผมมีเรื่อง ผู้ชายพวกนั้นก็ควรไปให้ห่างไกลจากเมียผมสิ
เอาเป็นว่าตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะคะ เธอรีบส่งสายตาดุให้คชา ปลดมือเขาออก แล้วกำลังจะเดินออกจากห้อง
ทราย อย่าไปเลยนะ ทำไมต้องไปหาล่ะ ผมจ้างพยาบาลพิเศษไปดูแลเขาก็ได้
ไม่ได้ค่ะ คุณดูแลลูกอยู่ที่บ้าน ดึกๆฉันจะกลับมา เม็ดทรายเดินออกไปแล้ว คชาเองก็เดินตามมาติดๆ เพราะห่วงเมีย ไม่อยากให้เมียไปดูแลคนอื่น ควรเป็นเขาคนเดียวที่เธอสนใจไม่ใช่หรอ
โอ๊ย
เขาร้องขึ้น มือใหญ่จับหน้าของตัวเองเอาไว้
ผมก็เจ็บเหมือนกันนะ ผมว่าผมไปด้วยดีไหม ไปให้หมอดูหน่อย ว่าหน้าผมเป็นยังไงบ้าง
เขาทำหน้าว่าเจ็บเหลือเกิน มันก็เจ็บจริงๆนั่นแหละ ตอนแรกว่าจะไม่คิดไปไหนหรอก แต่พอเมียจะไปหาไอ้ดนัย ไปให้หมอดูด้วยก็แล้วกัน นี่คุณ เม็ดทรายเห็นว่าหน้าเขาบวมจริงจัง สุดท้ายเธอก็ถอนหายใจแล้วพยักหน้า ก็นึกเป็นห่วงอยู่นั่นล่ะ ขอร้องนะคะ ห้ามก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
ครับ ผมจะไม่หึงไม่หวงคุณมากเกินไปอีกแล้ว
ซะที่ไหนล่ะ คชาทำไม่ได้หรอก ก็เขารักของเขามาตั้งหลายปี รักเธอตั้งแต่สิบเก้า จนตอนนี้เม็ดทรายยี่สิบแปด ชายหนุ่มเดินไปอุ้มลูก จากนั้นก็เดินตามหญิงสาว เขาสั่งให้ลูกน้องที่เหลือเอารถออก ก็ที่ตามหาเม็ดทรายจนเจอ ก็เพราะคนพวกนี้ เขาสั่งให้ไปคุ้มกันอารยา จนกว่าจะแน่ใจว่าอีกฝ่ายปลอดภัย อีกส่วนน่ะ ทิ้งไว้ให้ตามประกบดนัย สุดท้ายแล้ว คนของเขาก็รายงานว่าดนัยพาเม็ดทรายมาอยู่ที่นี่ หลังจากเม็ดทรายหายไป เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอ่าน เขาทราบว่าดนัยขับรถมาที่ภาคเหนือ ไม่มีใครรู้ว่าตอนนั้นใจเขาร้อนเหมือนไฟ เพราะมาถึงบ้านก็ปิดเงียบ คาชากลัวดนัยจะทำอะไรเมียเขา เขาจึงให้คนพาเข้าบ้าน แต่ก็ค่อยโล่งใจหน่อย เพราะเห็นเม็ดทรายกับลูกนอนด้วยกัน คาชาก็เลยหอบลูกหนี หวังจะให้เธอเข้าใจเขาบ้าง การที่หอบลูกหนีไปแบบนั้น ว่าเขาเองก็หวาดหวั่นแค่ไหน
เมื่อรถมาถึงโรงพยาบาล ไอยราก็ลืมตาตื่น เด็กชายยังง่วงอยู่บ้าง เม็ดทรายจึงพาไปกินน้ำกินขนมให้สดชื่น หลังจากนั้นก็พาไปหาคนเป็นพ่อ อยู่กับพ่อนะจ๊ะ
ครับแม่จ๋า
แล้วคุณจะไปไหน ทำไมถึงทิ้งลูกกับผัวไปล่ะ เธอจะไปไหนอีก เขารั้งแขนของเม็ดทรายเอาไว้ อย่าทิ้งผมเลยนะ ฉันจะไปหาคุณดนัยค่ะ รอผมตรวจเสร็จก่อนได้ไหมครับ เม็ดทรายพยักหน้า เพราะว่าเขาจับมือเธอไม่ยอมปล่อย เป็นอันว่าเธอต้องนั่งรอเขาที่หน้าห้องรักษา ไอยราดูสนใจไปทุกอย่าง เม็ดทรายกำลังครุ่นคิด ถ้าเห็นว่าคชากัดไม่ปล่อย เธอจะทำอย่างไรดีล่ะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา คชาเดินออกมาพร้อมกับถุงยาในมือ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รอ ไปเยี่ยมคุณดนัยกันเถอะ ถ้าเม็ดทรายไม่ดื้อ เขาก็ไม่ดุ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอดื้อ คชาก็พร้อมจะกลับมาดุเหมือนเดิม เขาเดินตามร่างบางที่จูงมือลูกนำไปก่อน คชาอมยิ้มน้อยๆ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป จากนั้นก็ส่งไปหาพ่อกับแม่ของเขา เขาส่งข้อความไปบอกว่า แม่ครับ ผมมีเรื่องจะบอก แค่บอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ขออนุญาต ผมกำลังจะแต่งงาน แต่งกับผู้หญิงที่ผมรักมาตลอด เธอคือผู้หญิงที่กำลังจูงมือเด็กชายที่ยืนข้างกัน ผมจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีลูกติด แต่ลูกติดที่ว่าคือลูกผมเองล่ะ ส่งไปแบบนั้น แล้วคชาก็รีบเก็บโทรศัพท์ เขาปิดเสียงเอาไว้ เชื่อเถอะ พ่อกับแม่ของเขานั่งไม่ติดหรอก เอาไว้ค่อยคุยกัน ตอนก่อนจะนอนก็แล้วกันนะ
ลุงดานัยครับ ช้างกับแม่มาเยี่ยมแล้ว
ไอยราเคาะห้องแล้วเอ่ยเรียก พอดนัยเอ่ยอนุญาต อีกฝ่ายก็ลุกขึ้นมานั่ง ดนัยเห็นว่าใครเข้ามาเป็นคนสุดท้าย ใบหน้าของคนป่วยไม่พอใจนัก ดนัยกำลังจะเอ่ยปากอะไรสักอย่าง แต่คชาก็โพร่งขึ้นมาก่อน ก็ตอนจะขึ้นมา เมียของเขาสั่งเอาไว้ว่า คุณควรจะขอโทษคุณดนัยนะคะ แต่ผมไม่ผิดนะทราย คุณเล่นเขาแรงมากนะคะ ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ แต่ผม งั้นกลับไปดีไหม คชานึกขึ้นมา เขาคันหัวใจไปหมด คุณดนัยครับ ผมมาขอโทษ คชาเดินแซงแม่กับลูกขึ้นมา เขายืนข้างเตียงคนป่วย จากนั้นก็รีบยกมือไหว้ ขอโทษที่ผมทำร้ายคุณนะ ขอโทษที่ผมส่งคุณอารยาไปให้คุณ ขอโทษที่ผมบุกรุกบ้านคุณ ผมจะชดเชยด้วยการจ่ายค่ารักษาให้ แล้วก็เงินทำขวัญห้าล้าน ถ้าในอนาคตคุณเกิดตาย หรือเกิดพิการทางสมองด้วยเรื่องที่เราต่อยกัน ผมจะรับผิดชอบคุณเอง มันจะดีอยู่แล้วถ้าไม่มีประโยคหลังก่อนที่ดนัยจะได้ด่าอีกฝ่ายเม็ดทรายจึงได้สั่งว่า คุณคชาไปรอที่ด้านนอกก่อนเลยนะคะ น้ำเสียงของเธอค่อนข้างดุคชาทำหน้าว่าไม่อยากไปแต่เมื่อเมียถลึงตามองเขาก็เลยจำเป็นต้องเดินออกเขาผิดตรงไหนก็แค่เอ่ยปากถึงความรับผิดชอบ เมื่อคชาออกไปแล้วไอยราก็เอ่ยขึ้น
ลุงดนัยเป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ค่อยดีขึ้นมาหน่อยเม็ดทรายเอ่ยขอโทษอีกฝ่ายพร้อมๆกับกำชับดนัยว่าไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับเธออีกเพราะคชาดูเหมือนเขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากเธอหรอก ดนัยเองก็โกรธแต่เขาเองก็ผิดเพราะเขาเป็นคนเริ่มก่อนเหมือนกัน เม็ดทรายกับลูกนั่งคุยกับดนัยอยู่นานเสียนานมิตรภาพดีๆมันเริ่มเกิดขึ้นก่อนหน้าแต่ช่างน่าเสียดายมิตรภาพที่กลายเป็นความรักมันกลับสะดุดเพราะใครบางคนโผล่เข้ามาแล้วเขาก็หวงของเป็นอย่างยิ่ง สี่ทุ่มเม็ดทรายขอตัวกลับเธอบอกดนัยว่าจะมาหาอีกพรุ่งนี้แต่ดนัยบอกว่าไม่ต้องอารยากำลังบินกลับมาหาเขาเม็ดทรายเข้าใจดีว่าดนัยคงจะเริ่มใหม่กับภรรยาเก่า ถ้าวันไหนว่างๆพาช้างไปเล่นที่บริษัทได้เลยนะครับ ค่ะงั้นคุณดนัยดูแลตัวเองให้ดีนะคะขอบคุณมากสำหรับเรื่องที่ผ่านมา เม็ดทรายยิ้มให้แล้วยกมือไหว้เขา
ลุงดนัยครับ ผมไปก่อนนะ
น้องช้างดูแลแม่ดีๆนะอย่าให้พ่อทำอะไรแม่ละ ดนัยฝากฝังไอยราจึงตอบ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมนะจะดูแลแม่จ๋าให้ดีที่สุด
จากนั้นก็จูงมือมารดาออกไปจากห้องพักเมื่อออกมาข้างนอกก็เห็นว่ามีใครบางคนกำลังนั่งรอด้วยใบหน้าบึ้งตึงเป็นอย่างยิ่ง นี่ถ้าอีกนาทีไม่ออกมาผมจะเข้าไปแล้วนะรู้ไหมว่าคนรักมากเขาห่วงมาก นิยายรักโรแมนติก กดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราอย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ